เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน ซึ่งในวันนี้ครับก็ยังอยู่กับโหมดของ rushduel อีกเช่นเคยนะ ช่วงนี้ผมก็ยังทำ rushduel อยู่นะ พอดีเพิ่งไปจัด deck นี้มาครับ นั่นคือ deck Thunder นั่นเองอ่ะก็จริงๆยังไม่สมบูรณ์หรอก แต่ก็เรียกว่าพอเล่นได้แล้วกันนะก็ตอนที่ผมทำคลิปนี้ครับ มันมีบล็อกใหม่เข้ามาพอดีครับ มันคือบล็อก super mini ของ rushduel นั่นเองครับ เป็นกล่องแรกนะที่เป็น super mini ซึ่งบล็อกนี้หลักๆเลยก็หน้ากล่องครับ เป็น Royal Demon ของ Loa ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะดัน deck Loa ไปถึงไหนนะสำหรับเกมนี้ และก็จะมีของเสริมของ deck สายฟ้าด้วยนะ นั่นคือตัวของเจ้า Thunder Gazelle แล้วก็จะมีแบบพวกการเวทกับดักเพิ่มมาเล็กน้อยนะ อย่างเช่นตัวของ Clapping Thunder นะ แต่ถ้าจะเล่น deck สายฟ้าจริงๆครับ ผมแนะนำว่ายังไงก็คือต้องเปิดบล็อกนี้ก่อนครับ เจ้า Maximum Genesis โอเค เรามาดู skill ตัวละครดีกว่าครับ เป็น skill ที่มีทุกตัวละครในเซเว่นนะ จะได้จากภารกิจครับ ภารกิจคือให้เราเล่นชนะ duel 3ครั้งโดยเล่น deck เผ่าสายฟ้าเนอะเงื่อนไขการจัด deck ครับ ก็ deck เราเนี่ยครับ monster ทั้ง deck เลย จะต้องเป็น monster เผ่าสายฟ้า เผ่า Thunder ง่ายๆ แต่ถ้าเป็น monster level 4ครับ จะใส่เผ่าอะไรก็ได้ ก็คือจะใส่เผ่าสายฟ้า หรือจะใส่เผ่านักรบ เผ่ามังกร พวกนี้ได้หมดเลย เงื่อนไขการใช้งาน skill นะ มันจะกดใช้งานได้ใน turn ที่เราทำการอัญเชิญ monster เวล7หรือสูงกว่า ที่มี defense 1,600 หรือน้อยกว่า รวมมาในสภาพหงายหน้าถึงกดใช้งานได้เนอะผลเอฟเฟกครับ ให้เลือก monster อีกฝ่ายตัวหนึ่งไอตัวที่เลือกอ่ะ พลังโจมตีลดลง 100 ตามเลเวลมันจนจบ turn จากนั้นครับ เราสามารถเลือก monster ตั้งโจมตีอีกฝ่ายตัวหนึ่งครับ เปลี่ยนมาเป็นตั้งป้องกันหงายหน้าได้ ก็เป็น skill ลดพลัง แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบมอนอีกฝ่ายมาตั้งกันได้ ซึ่งข้อเสียคือมันต้องใช้งานได้ใน turn ที่เราทำการอัญเชิญ monster เวล7หรือสูงกว่าไง ก็อาจจะใช้ยากนิดหนึ่งนะ แต่ก็ถือว่าดีนะสำหรับ skill นี้ ตัว deck นะครับ ก็แน่นอนว่า skill เราอ่ะ มันต้องใช้ตอนเวล7ลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวล7ค่อนข้างสำคัญ ซึ่งไอเวล7ขึ้นไปของเผ่าสายฟ้าณตอนนี้มันมีแค่ 2 ตัว ก็คือเจ้า Thunder Trigger Drago กับ Stormbolt Destroyer มีแค่2ใบนี้เท่านั้น เท่ากับว่าเป็นไปได้อะเราควรเปิดไอ้พวกเนี้ยให้ครบ 3 ไปเลยครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการขึ้นมือนะ คือถ้าไอ้พวกเนี้ยไม่ขึ้นมือเนี่ย skill เราใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า skill เราต้องมีการลงเวล7ไง ตัวของ Trigger Drago ครับมีความสามารถทิ้ง deck หนึ่งใบลงสุสาน การนี้ Attack บวก 300 จากนั้นครับถ้าศัตรูไม่มีการ์ดในมือเลย ตัวนี้ได้เอฟเฟกต์ตีทะลุ def ก็คือตีตั้งกันทะลุ def นั่นเองเจาะเกราะเป็นตัวที่สามารถเจาะเกราะได้ แต่ศัตรูต้องไม่มีมือนะ ถ้าศัตรูมีการ์ดในมือมากกว่าใบหนึ่งเนี่ยก็แค่ได้บวก 300นะ ต่อมาก็ Stormbolt Destroyer ครับ เงื่อนไขการใช้งาน skill ครับ ถ้าศัตรูเนี่ยมีการ์ดในมือ 2 ใบหรือน้อยกว่า ผลเอฟเฟกต์ครับอัญเชิญพิเศษ monster เผ่า Thunder normal monster เวล4ต่ำกว่า1ตัวครับจากสุสานลงมาในสภาพหงายหน้าได้ ก็เป็นเอฟเฟกต์ชุบ monster นั่นเอง Stormbolt เนี่ยมันจะใช้ง่ายกว่าไอ้ Trigger นิดหนึ่งนะ เพราะว่าตัวนี้ขอแค่ศัตรูมีการ์ดในมือ 2 ใบหรือน้อยกว่าพอ แต่อันนี้คือต้องไม่มีมือถึงจะได้ทะลุ def นะ ก็ใส่มา3ตัวนะถ้าเป็นไปได้แต่ผมมีแค่อย่างละ2ครับก็น่าเสียดายครับที่ใส่ได้แค่2ใบนะ ตัวของเจ้าหมอนี่อันนี้ก็คือดีเหมือนกันนะจะใส่3ใบเลยก็ได้ครับจับเจ้าดักบิลใช่ไหมมีความสามารถเอาการ์ดในมือ1ใบไปไว้ใต้กองเพื่อเอา monster เวล5หรือสูงกว่าเผ่าสายฟ้าจากสุสานขึ้นมือได้ใบหนึ่งก็ไว้คืนของนะไว้หยิบเจ้าพวกนี้ได้ก็ถือว่า deck นี้ค่อนข้างเก่งนะมีเวล7ที่แบบทะลุ def ชุบ monster แล้วตัวนี้ก็คืนของได้อีกก็น่าสนใจมากสำหรับ deck นี้นะถ้าของครบนะใครเก็บอย่างละ3นะแต่ผมมีแค่อย่างละ2ไง แล้วก็เจ้าหมอนี่ครับบิจออันนี้ก็เก่งนะถ้าศัตรูมีการ์ดในมือ1ใบหรือน้อยกว่าทำการเอา monster สายฟ้า1ใบจากสุสานเข้า deck เลือก monster เผ่าสายฟ้าตัวหนึ่งตัวที่เลือก Attack บวก400จะจบ turn ก็เป็นตัวปั๊มพลังได้เนาะแต่ศัตรูต้องมีการ์ด1ใบหรือน้อยกว่านะถึงใช้ได้ตัวของ Anchor Fit อันนี้ก็จะเป็น normal สายฟ้าเนาะแล้วก็ Bolizard ก็เป็น normal สายฟ้าเอาไว้ชุบจากเอฟเฟกของเจ้า Storm Destroyer นั่นเองใครจะใส่เพิ่มก็ได้ครับเพราะว่า normal สายฟ้าก็มีค่อนข้างเยอะนะมีเจ้า Pucker Fit หรือล่าสุดก็มีตัวของไอ้เจ้าพวกนี้เข้ามานะแต่ผมคิดว่าถ้าเราเล่นอ่ะเราใช้แค่ประมาณ 7-8 ใบก็พอนะสำหรับพวก normal ผมว่ามันก็ขึ้นแล้วล่ะ <laughs> จะใส่เยอะเลยครับมันไม่ได้พลังเยอะเท่าไหร่มีแค่เจ้า Anchor กับเจ้าลิซ่าเนี่ยที่พลังเยอะสุดแล้ว แล้วก็จะมีมอนสายฟ้าตัวเก่าอย่าง Thunder Thunder ทิ้งมือ1ใบเพื่อลดพลัง300เนาะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น monster สามัญนะอย่างที่บอกไปว่า skill เราอะมอนเวล4ครับใช้เผ่าอะไรก็ได้ก็ผมใส่ตัวเจ้าเทพธิดามาเนาะ Light Angel Ezel ก็เพื่อเริ่มหลังแล้วก็ได้เริ่มก่อนเนาะ หรือไม่ก็เอามาโม่ deck เล่นก็ได้เพื่อแบบถมมอนเวลสูงและถ้าสมมติเรามีตัวนี้ในมือก็ขุดขึ้นมือได้ และก็ตัวนี้ตัวของ Royal Rebel Shout ผมใส่มาตัวหนึ่งครับมันมีความสามารถในการทิ้งมือศัตรูได้นะแต่ก็ใช้โคตรยากเลย <laughs> ใช้โคตรยากเลยแต่ก็ใส่เผื่อๆไว้เพราะว่ามันเป็นเวล4ไงเราสามารถเล่นได้เนาะ แล้วก็พวกการ์ดเวทครับก็จะมีตัวของสายฟ้าคือเจ้าใบดีเนาะที่เป็นยิงเวทกับดักศัตรูถ้าสนามเรามี monster สายฟ้าอยู่ แล้วก็กับดักไปนี่ก็คือใช้ได้เลย Thunder Spark เมื่อศัตรูตีมาเนี่ยถ้าเรามี monster เครื่องจักรหรือเผ่าสายฟ้าในสุสานครับถึงเปิดใช้งานได้ทำให้ monster อีกฝ่ายที่ตีมาเนี่ย Attack ลด500จะจบ turn ก็เป็นการกับดักที่ลดพลังของ Thunder และใช้ง่ายมากขอแค่เรามีสายฟ้าในสุสานพอผมก็ใส่มาเลย2ใบเนาะที่เหลือก็จะเป็น Phantom Bind ใบหนึ่งแล้วก็ Ghost Cyclone ครับใครจะใส่ใบที่3เลยก็ได้นะแล้วแต่เวทลดพลัง การ์ด Legend ครับ monster เนี่ยจริงๆ Legend เนาะ monster สามารถใช้เวล4ได้ก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวแหละจะมีตัวของ Magician Valkyrie อันนี้ก็แจกมาบัตรวอลุสไอ้บัตรวอลุสเนี่ยเผื่อใครงงนะมันเป็นการที่ได้จากตั๋ว rank คือต้องไล่จากตั๋ว rank เผื่อใครว่าถามว่ามันหาจากไหนนะแล้วก็สุดท้ายครับที่เข้ามาใหม่ตัวของ Arc Flame Soldier อันนี้ก็ใช้ได้ครับจากแพ็ค bundle นะซึ่งผมยังไม่ได้เปิดซื้อเท่าไหร่หลักๆก็คือ defense มันเยอะกว่าบัตรวอลนะ 1,500 นี่ 1,200 แต่พลังโจมตีเท่ากัน ผมยังไม่ได้ซื้อนะถ้าใครซื้อแล้วเอามาใส่ก็ได้ครับสำหรับตัวนี้เนาะก็มีอยู่ 3 ตัวให้เลือก ตัวของวาควิลี่เนี่ยใครจะใส่ก็ได้ครับนะเพราะว่า defense มันเยอะมัน defense ตั้ง1,800อ่ะส่วนการ์ดเวทมนต์ legend ครับก็ดีหมดเลยนะทั้ง 3 ใบไม่ว่าจะเป็นดูเมดตัวของซอสชิลแล้วก็มอนเตอร์ลีก็ได้หมดเลยนะ ลองเปลี่ยนดูได้สำหรับการ์ดเวท legend นะส่วนกับดัก legend ครับก็มีแค่ใบเดียวอยู่เหมือนเดิมครับนั่นคือระเบิดตู้มนั่นเองครับไว้ทำลาย monster ได้ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนอะว่า Thunder อ่ะมันมีตัวของการ์ดใหม่เนอะก็คือเจ้ากาเซลถ้าใครมีก็ใส่ได้เวทใบนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกัน หรือพวกเวทกับดักเนี่ยใครจะเปลี่ยนก็ได้นะอย่างกับดักเนี่ยจริงๆผมว่า อยากได้ negate โจมตีเหมือนกันนะถ้าใครมีก็ใส่ได้แล้วก็ล่าสุดก็มีตัวของสะบาเลียมาใช่ไหมไม่ใช่สิซากาดที่เป็นกับดัก negate การโจมตีเหมือนกันจากบล็อกซูเปอร์มินิถ้าใครเปิดก็ใส่ได้เหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้เปิด โอเคก็คงประมาณนี้นะครับมาจะพร้อมแล้วก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย
私が負けるとは限らないでしょ。
โอเคมาครับ
行くわよ、
เจอโลมินเหมือนกันนะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเล่น
ラッシュ
deck อะไรนะ
行くわよ。
<laughs> จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ ไปครับลง monster ไป3ตัวหมอบการ์ดจบ turn แล้ว
私のドロー手札から
โกไซโคนครับโดนยิงเขาได้จั่วด้วยนะ
甘く見てたらや
เขาก็หมอบ monster 2ตัวสังเวยครับมองเป็น deck ฮาร์ปี้เนาะ เป็น deck ที่เจอบ่อยนะ เฮกติกฟอยครับเป็น 2,700 ตีมาครับ อันนี้ผม save มาจากโกฮาคัพเนอะซึ่งตอนนี้มันจบไปแล้วล่ะเดี๋ยวก็อาจจะยังไม่เจอของใหม่เท่าไหร่
ドロー
มาเข้า turn จั่วการ์ดครับ
行くわよ。
มาเจอ Thunder Thunder ไปเอฟเฟกต์ทำงานครับทิ้งลดพลังเนอะแล้วก็สังเวย2ตัวครับ เรียกเป็น Thunder Storm ครับเอฟเฟกต์ทำงาน
甘く見て
ศัตรูมีมือใบเดียวเนอะใช้งานได้ชุบ normal มาแล้วก็กดใช้งาน skill Lightning Trigger ครับ ลดไป 700เนอะเพราะอันนี้เวล7 Battle สามารถเปลี่ยนเป็น Defense ได้นะแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าเราไม่มีตัวตีทะลุ def ไงก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเป็นตั้งกัน
まだターンエンド。私のドロー。
แล้วศัตรูหมอบการ์ด2ใบหมอบ monster สังเวย เป็นฮาร์ปี้ซิสเตอร์หัวอาครับ
バトル一曲お見舞いしたい。
skill เพิ่มพลัง
この瞬
Thunder Spark ครับลดไป 500เนอะใช้งานได้ถ้าสุสานเรามี monster สายฟ้าถือว่าใช้ง่ายดีเนาะ แต่ลด 500 อาจจะลดไม่เยอะเท่าไหร่นะ
この程度の音圧
เพราะว่าตอนนี้ก็มี deck ลดพลัง deck ปั๊มพลังเพียบเลยเนาะ
ドロー。
เข้า turn จั่วการ์ด
甘く見てたらやけどする。
ลงอีเซลไปเอฟเฟกครับทำเพื่อโม่ deck เล่นเนาะจากนั้นก็สั่งไว้2ตัวครับเรียกทิกเกอร์ดราโก้มาไม่ใช่ทิกเกอร์สิ <laughs> ทิกเกอร์ดราโก้แล้วเอฟเฟกชุบ normal เนาะทิ้ง deck เพิ่ม300ครับ battle ตีครับ จบเกมครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ <laughs> โอเคมาครับผมได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเจอตัวของเนลเนาะ deck ไซเบิร์หรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> ก็มาอันนี้คือถือว่าโชคดีครับที่เรามีตัวเจ้า Trigger Drago ในมือเลยนะเพราะว่า deck เราเนี่ยมันมีมอนระดับสูงน้อยไงมันมีแค่2ตัวมีแค่เจ้าเนี่ยแล้วก็สตอมโบเนาะ
見てなさい。
มาเข้า turn จั่วการ์ดครับ หมอบการ์ดไป1ลง monster ไป2ตัวครับแล้วก็3ตัวจบ turn ครับผมไม่เลือกลงตัวนี้นะเก็บไว้ดีกว่าอ่ะกลัวมันตายไง <laughs> ใครจะลงก็ได้ครับไม่ได้ผิดนะเพราะว่าพลังมันก็เยอะดีครับ2,500ไปครับเวทยิงแผงหลังครับเปิดมาโดนยิงเลยนะ แล้วก็เซอร์ไพรส์ครับเปิดมาเจอ maximum turn แรกครับ <laughs> ตกใจเหมือนกันตอนเจอ อีกดาโก้ turn แรกครับถือว่าน่ากลัวนะ เรื่องนี้ผมคิดถูกนะที่เก็บตัวของเจ้าทิกเกอร์ดาโก้ไว้ เพราะว่าไม่งั้นผมไม่มีตัวอะไรไปสู้อีกดาโก้ได้ครับพลังตั้ง 4,000 เนี่ย ในเฟกครับไทเดนเบิร์ดครับ เปลี่ยนมาตั้งตีเนาะตัวบิ๊กจอเราด้วยตัวเพิ่มพลังเรา ไปครับรับเต็มๆเท่าไรเอ่ย2,800นะ
見てなさい。
มาเข้า turn จั่วการ์ด4ใบครับ
甘く見てたらやけどするわよ。
ปุ๊บ อัญเชิญอีเซลไปครับทำเพื่อโม่ deck เล่นนะ <laughs> คือถ้าจะชุบ monster นะต้องใช้ turn ที่ เราได้เริ่มหลังและก็ต้องเป็น turn แรกด้วย จากนั้นก็สั่งไว้2ตัวครับออกมาเลย Trigger Drago ใช้งาน skill ครับกดใช้งานได้ใน turn ที่เราทำการอัญเชิญมอนเวล7เนาะ defense ไม่เกิน 1,600 ไอ้ 1,600 หรือน้อยกว่าซึ่งก็ลดตัวนี้ครับเวลละ100เวล10ก็ลด1,100ครับเหลือ 3,000 จากนั้นก็หมอบการ์ด เอฟเฟกทำงานโม่ deck บวก300แล้วก็ได้ตีทะลุ def ครับถ้าศัตรูมือเหลือ0เนาะ อันนี้ก็ขาดไป300ครับเรามีบิ๊กจอครับเอฟเฟกต์บิ๊กจอเก็บ1ใบครับเข้า deck บวก400ไป3,200ตีอีกดาโก้ไปครับ
スターで攻撃するわ。
ไปลดไปครับ200แล้วก็ตีครับ1,500แล้วก็อีก1,200ครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับที่เรามีการ์ดที่สามารถโค่นอีกดาโก้ได้เนาะ
まだ勝負
จริงๆหลักๆผมว่า skill ลดพลังของ Thunder เนี่ยดีมากนะแต่ติดตรงที่ว่าต้องลงเวล7นะคือถ้าเธอเนี่ยไม่ได้ลงเวล7มันใช้งานไม่ได้ไง มาศัตรูครับเลือกลดพลังทั้งคู่เนาะแล้วก็ยิงแผงหลังอีกใบครับแล้วมันก็ยิงโดนใบเดิมไหมนะ <laughs> Thunder ผมโดนยิง2ใบเลยแล้วก็ศัตรูเลือกจบ turn ครับแปลว่าไม่มีมอนระดับสูงนะจริงๆเอานี่ตีก็ได้นะ <laughs> ไป
甘く見てたらやけどするわよ。
สั่งไว้2ตัวครับเรียกสตอมโบ ใช้งานความสามารถสตอมโบครับ ชุบกลับมานะถ้าศัตรูมีมือ2ใบหรือน้อยกว่า
を披露するわ。
กดใช้งาน skill Lightning Trigger เนาะใช้ได้กี่ครั้งก็ได้นะ ส่วนใหญ่ Rush Duel มันไม่ค่อยติดทาง Rush Duel เนาะไม่เหมือน speed แล้วก็โม่ deck เพิ่มพลังครับ
モンスターで攻撃よ。
นี่ก็จบเกมแล้ว ศัตรูแบบ <laughs> เสียดายอุตส่าห์ทำ maximum turn แรกได้แต่แพ้นะ
これでフィナーレよ。
จบเกมโอ้อันนี้ผมใส่เจ้า Runner นะอย่างที่บอกไปเวล4ใส่เผ่าอะไรก็ได้นะครับ skill Lightning Trigger ไม่ได้จำกัด แต่ถ้าเวลอื่นต้องเป็นเผ่าสายฟ้าเท่านั้น โอเคอันนี้ก็ตอนแรกมีเสี่ยวนะกะว่าจะแพ้หรือเปล่าเพราะว่าเจออีกดาโก้ turn แรก
こんな全力の
โชคดีที่มันไม่ทับอีกตัวนะ <laughs> ถ้ามันทับอีกตัวได้นี่ผมไม่รู้เหมือนกันจะเล่นยังไงนะ โอเคมาครับผม เจอโลอาครับ deck Royal Demon นั่นเองครับ
強さは
สุดยอด deck ของเกมนี้เนาะ ไอตัวนี้ผมเอาออกไปแล้วนะ แต่มันขึ้นบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย Red Runner มาก็ turn จั่วการ์ดครับอ่ะหมอบ monster แล้วก็หมอบการ์ดครับจบ turn คือตัวของ Storm Bow เนี่ยมันใช้ได้ถ้าศัตรูมีมือ2ใบหรือน้อยกว่านะ ผมเลยเลือกที่เก็บไว้ดีกว่า แถม skill ก็ต้องมีการลง monster เวล7ด้วยไง ผมเลยเก็บไว้นะ เรามีน้อยด้วยอ่ะเวล7 <laughs> นะครับ deck อสูรเนาะทิ้งจั่วครับ แล้วก็ลงไปอีกตัวหนึ่งทิ้งจั่วครับ แล้วก็ผมเกลียด skill มันมากเลยครับ Health Tuning หงาย monster เรามาครับ เพิ่มเวลเป็น 5 นะ เพิ่มเวลเขาเนาะทีนี้เขาก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์พวก Royal Demon ได้แล้ว เขาเรียกเป็น Heavy Metal ครับ นี่เอสตัวแรกครับ เอสตัวที่ 2 ก็เก่งนะไอที่ระเบิดมอนเวล4ป่ะ แต่นี้โชคดีเหมือนกันเจอตัวนี้ แต่จริงๆก็เจ็บทั้งคู่แหละ <laughs> ทำลายครับเพิ่ม1,500เนาะเป็น4,000ตีมาครับเขา1,200ตีก่อนนะผมเลยเปิด Phantom Bind ครับลดไปเนาะแล้วก็เคาน์เตอร์สวนไปเลยครับ เหลือ800นะก็ตีกลับไป แล้วก็4,000ตีมาอันนี้ก็รับด้วยพลังชีวิตครับ เหลือครึ่งเดียวครับ3,000เจ็บชิบหาย
見てなさい。
<laughs> มาเข้า turn จั่วการ์ด4ใบครับ
甘く見て
ลงอีเซลไปครับโมเด็กเล่นครับ ลงบิ๊กจอไปสั่งไว้2ตัวครับ เรียกเป็นสตอมโบเอฟเอสตอมโบครับชุบ normal กลับมา ใช้งาน skill ครับ ลดพลังไปเนาะลดไป800เพราะเป็นเวล8ตีไปไม่เปลี่ยนเป็น defense นะ เพราะว่าตีอย่างนี้ได้ damage เยอะกว่า เอ๊ะได้เยอะกว่าเปล่าวะ ไม่สิ ถ้าเปลี่ยนเป็น defense จะได้ damage มากกว่า101นะ อันนี้มันเข้าแค่2,300เออ defense มันศูนย์นะ ลืม ศัตรูหมอบ monster 3ตัวครับ แล้วก็หมอบการ์ดไปดึงจบ turn ครับ เข้า turn จั่วครับ ผมใช้เวทครับยิงการ์ดหมอบไป
魔法カード。
อันนี้ผมใส่ Magician Valkyrie เนาะ
やけどするわよ。
ชุบมอนกลับมานะ หมอบการ์ด2ใบตีครับ คือเนี่ยศัตรูจงใจเหลือการ์ดในมือใบหนึ่งครับทำให้ตัวของเจ้า Trigger Drago ของผมอ่ะไม่ได้เอฟเฟกต์ตีทะลุ def อันนี้คือวิธีแก้ของมันเลยนะ คือถ้าเจอ deck Thunder อ่ะคุณก็เหลือการ์ดในมือไว้สักใบหนึ่งก็ได้อ่ะทีนี้เราก็ไม่โดนทะลุ def แล้ว ถือว่าเขาฉลาดนะ
モンスターで攻撃よ。
ก็ตีกว่าไปครับ ซึ่งแบบนี้ผมจะเสียเปรียบเพราะว่าถ้าโลอาเขาจั่วได้ไอ้พวก Heavy Metal เมื่อไหร่ผมอาจจะแพ้ได้ โดนยิงอะไรแบบนี้ไง เนี่ยคืออันนี้คือเขาถ่วงเวลาไปเรื่อยๆครับ แบบหมอบ monster ครับเพื่ออันเนี้ยเขาพลาดแล้วเขาเผลอหมอบการ์ดหมบมือให้ผมสามารถตีทะลุ def ได้แล้ว
セットリスト1
ก็ turn จั่วการ์ดครับเปิดไปก่อนครับ ยิงการ์ดหมอบ ซึ่งยิงโดน legend card ครับสั่งไว้2ตัวครับ เรียกเป็น Trigger Drago นะ แล้วก็เอฟเฟกต์สตอมโบชุบกลับมาสั่งไว้2ตัวครับแน่นอนเขาเรียก Trigger Drago อีกตัวครับ <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์ทะลุ def ก็ทะลุ def อีกตัวหนึ่ง ลง legend monster แล้วก็เว่ครับ แน่นอนครับว่าเล่นกับโลอาเราต้องรีบจบ <laughs> จริงๆเขาก็ไม่ได้พลาดหรอกนะเขามี legend card ไง แต่ผมไปยิงโดน <laughs> โอเคมาครับเราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลัง เจอเนลน่าจะเป็น
私が負けるとは限らないでしょ。
deck ไซเบอร์แล้วแหละครับ ดูจาก skill แล้วก็ playmat sleeve ด้วยนะ <laughs> มือเราไม่มีมอนระดับสูงนะอันนี้คือเล่นยากแล้วถ้าไม่มีเวล7พวกเนี้ย
やってみないとわから ないじゃない。行くよ。
ซึ่ง deck ผมมีแค่4ตัวนะเพราะผมเปิดไม่ครบ3ไงถ้าเราเปิดครบ3ก็จะเป็น6ใบเนาะ มันน่าเสียดายตรงที่ว่ามันใช้ได้แค่พวกสายฟ้านะสิ อ๋อเราเจอตัวใหญ่ด้วยนะครับ เป็นแทน2ตัวครับ เป็นไฮดอนนะ อีกดาโกเกนั่นแหละ <laughs> ที่ผมเรียก เอาไงดีเราฆ่ามันไม่ได้นะครับน่าจะต้องเล่นตั้งรับไปก่อนไหมเพราะเดินจั่วการ์ดโอ้สตอมโบแบบนี้คือดีเลยครับเกือบไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> อาเชิญแองเกอร์กับบีซาร์ไปครับ
行くわよ。
ใช้การ์ดเวทมนต์ครับ
手札から。
อันนี้เป็นการ์ดทำลายเวทกับดักของเผ่าสายฟ้าเนาะเอาใบขวาแล้วกัน โดนเวทฮะ จากนั้นก็ใช้ monster 2ตัวสั่งเวยครับ เรียกเป็นสตอมโบนี่ถ้าไม่ขึ้นคือสู้ไม่ได้นะเพราะว่า skill มันต้องใช้ได้เมื่อเราเชิญเวล7เนาะ นี่เป็นเวล8ก็ลด800ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น defense ได้เพื่อความชัวร์นะผมเปลี่ยนเป็น defense ดีกว่าเพื่อ ที่เขามอบเป็นกับดักเพราะตัวนี้ defense มันศูนย์ไง เอฟไปทำงานครับ
発動。
ชุบแองเกอร์แล้วกันผมชอบแองเกอร์
甘く見てたら
<laughs> หน้าเหมือนปลากระพง เหมือนไหม <laughs> battle ครับ
行くわよ。
1,500ตีครับ
よし。
โอ้ไม่ใช่กับดักแฮะ2,400ตีครับแต่เราเน้นชัวร์ไว้ก่อนไง
ダイレクトアタック。
<laughs> จบ turn ครับ
勝負はこれからよ。
เป็นเวทนะก็คงเป็นการ์ดยิงแผงหลังเพราะว่า ผมยิงโดนไอการลดพลังไปแล้ว ไอใบนี้ผมก็น่าจะไม่รอดนะ Thunder Spark Thunder Spark นี่ผมโดนยิงบ่อยมากนะไม่รู้เป็นไร Dark Flame ตอนครับ ไม่มีเฟรมตอนใช้แอคตอนไม่ได้ ใช้งาน skill Maximum Ragnarok ครับ เลือกตัวเองตัวหนึ่งไหม หรือเลือกของเรา2ใบเลยคนละหนึ่งครับแต่ว่าจอไปสั่งเวยเนาะ เต็กเนลนี่ทำ maximum ยากนะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเอ่ยครับ อ๋อมานี่ครับอุ้ยตัวลดพลังอันนี้เก่งนะเนี่ย แล้วก็ Dark Flame Ton หมอบการ์ดอีกใบครับอันนี้เป็นเวทสินะแปลว่าที่มอบมาอาจจะเป็นกับดักได้ เก็บ2ใบครับ ลด600ป่ะ โอ้หนักว่ะ อันนี้ชิบหายแล้ว <laughs> ลดไม่พอครับปิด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 โอ้ไม่ทันแล้วมันรู้ตีไหม
この程度の
ถ้าตีก็เปิดครับทำเพื่อเอา damage นะ โอเคตีครับนั้นเปิดเลย Thunder Spark ครับลดไป500
瞬間。
สวนกลับครับ
このカード。
มาทีนี้ต้องวัดดวงกับการจั่วครับถ้าจั่วได้มอนเวล7ผมก็น่าจะชนะเลยนะ
セットリスト1 曲目からノックアウト。
สักตัวหนึ่งครับ ก็ turn จั่ว5ครับ โอเคอันนี้จบเกมแล้วครับได้ trigger ดาโก้แล้วก็โอ้โหมีตัวขุดด้วยนะก็หนึ่งก็ยิงแผงหลังก่อน เอาที่การ์ดพึ่งหมอบนะ เพราะว่าไอ้ไปที่แล้วมันไม่ใช้โอเคโอ้การใหม่ครับซาการนะ ยกเลิกการโจมตีได้ เรา อัญเชิญ
私は
ดักบิลครับ
モンスターを
ไอ้ไปของดักบิลครับ
モンスター効果。
อันนี้คือโชคดีนะผมมีแค่อย่างละ2นะไอ้ดักบิลไทเกอร์ดาโก้เนี่ยถือว่าขึ้นมาอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลย แล้วก็ Thunder Thunder ครับน่าจะไม่ได้ใช้งานเอฟเฟกต์สั่งไว้2ตัวครับ
行くわよ。
ใช้งานเอฟเฟกต์เนาะถ้าศัตรูมีมือ2ใบหรือน้อยกว่าครับชุบ normal สายฟ้ามาได้
見てたらやけどする。
แล้วก็ใช้งาน skill ไปเลยครับ
もう行くわよ。
ลด700เปลี่ยนมาตั้งกัน เพราะว่าเราจะใช้ทะลุ def ได้เนาะ ใช้2ตัวสั่งเวยครับ ออกมาเลยมังกรสายฟ้า Thunder Drago ใช้งานเอฟเฟกครับบวก300เอายอมแพ้ <laughs> อันนี้มือเราขึ้นดีนะผมมีแค่อย่างละ2นะที่บอกไป โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิว deck Thunder ครับ deck สายฟ้าฉบับเก่าเนอะคือใช้แค่ตัวของ Genesis Maximum ก็ผมไม่ได้เปิดตัวของใหม่มานะก็น่าเสียดายเหมือนกันแล้วผมคิดว่าผมก็คงจะไม่เปิดนะก็ตัวกาเซลตัวกาเวทใบนี้แล้วก็มีอีกใบหนึ่งที่ผมลืมพูดคือกับดัก Thunder Beetle Boot เนอะไอพวกการ์ดซับสายฟ้าจริงมันก็มีแหละ แต่ผม <laughs> ไม่ค่อยอยากเสียเพชรตอนนี้ไงแล้วก็โกฮาคัพมันก็จบไปแล้วด้วยไงผมก็คือถ้าเอามาเปิดก็คือเอามาแค่ไต่ rank ไงผมเลยว่าไม่จำเป็นก็ได้แต่ใครจะเปิดก็ได้นะเพื่อความเก่งถ้าใครชอบ Rush Duel อยู่แล้วเนาะ ก็หลักๆครับ deck สายฟ้านะอย่างที่บอกไปก็อยู่ที่บล็อก Genesis Maximum เลยแล้วก็บล็อกของมินิรัตใหม่เนาะไอ้เจ้าพวกตระกูลเนี้ยไอ้เจ้ากาเซลเนี่ย ส่วนที่เหลือก็ จะมี Thunder Thunder นะอาจจะเป็นการ์ดเก่าหน่อยอยู่ใน Seven Road ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แหละ แล้วก็อะไรอีกไอ้ Legend Monster ครับก็เปลี่ยนได้เนาะ พวก Legend Card เปลี่ยนได้อยู่แล้ว หลักๆก็อยู่ในบล็อกใหม่หมดเลยครับแทบไม่มีอะไรใช้บล็อกเก่านะก็จะเป็นพวกการ์ดสามัญนั่นแหละ โอเคก็คงประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ